จังหวัดมหาสารคามจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประดิษฐานอยู่ที่พระธาตุฮ่วมแฮงหรือวัดป่าบ้านหนองไต้ ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐาน ณ พระธาตุฮ่วมแฮง โดยมีพระอาจารย์สุวรรณ อาภาธโร ประธานคณะกรรมการจัดงานบูชาพระธาตุฮ่วมแฮง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีข้าราชการผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนหลายค่ะ โดยในช่วงเช้าก็มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สามเณร มีขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพิธี ประธานในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเวียนรอบพระธาตุฮ่วมแฮงหนึ่งรอบ ก่อนที่สิอัญเชิญขึ้นประดิษฐานอยู่ภายในพระธาตุฮ่วมแฮง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้กล่าวเปิดงานบูชาพระธาตุฮ่วมแฮง และกิจกรรมบวชเนกขัมมะ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคม จนฮอดวันที่ 3 เมษายนนี้ค่ะ
งานนี้นะคะ เพิ่นจัดขึ้นก็เพื่อน้อมเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา มาตาปิตาริยบูชาค่ะ แล้วก็ยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมบวชศีลจาริณีพร้อมนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ค่ะ สำหรับพระธาตุฮ่วมแฮงนะคะ พระอาจารย์สุวรรณ อาภาธโร ร่วมกับศิษยานุศิษย์ค่ะ ก่อสร้างขึ้นตามคำปรารภของพระเทพวิสุทธิมงคล หรือว่าหลวงปู่ศรีมหาวีโร ในปี 2554 ค่ะ ใส่งบประมาณในการก่อสร้างกว่า 100 ล้านบาทนะคะ โดยองค์พระธาตุค่ะ มีขนาดกว้าง 80 เมตร ยาว 80 เมตร แล้วก็สูง 90 เมตรค่ะ เพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็พระอรหันตธาตุ เป็นพุทธบูชาคุณพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็องค์หลวงปู่ศรีมหาวีโร แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานแห่งการศึกษาธรรมะในพื้นที่พร้อมค่ะ
ค่ะ พี่น้องก็สามารถไปกราบไหว้สักการะกันได้นะคะ อยู่ที่วัดป่าบ้านหนองไต้ ตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ